เฮฮัชชา กล้วยหอมแสดงแล้วจ้า
จ้าจ้าจ้า
มาแล้วจ้า
เย้เฮ้
มาแล้วเด้อ
กล้วยหอมมาแล้วเด้อ
มา มา มาจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้เฮ้
เชื่อ มาแล้วเด้อ
เย้ กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ก้มกราบคุณน้าคุณนายฝากไว้กลางวางใจจากประคนชัยบุรีรัมย์ พบกันได้บ้านบุจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
บุรีรัมย์เด้ อ
แสนคุ้มราคายุคพัฒนาโปรดจงเห็นค่าอย่ามองข้าม
อย่ามองข้าม
รวมเรานักร้องนักลำถึงตัวจะดำแต่รับรองแสดงดีเฮ้
จ้า
ชื่อเสียงดังไกลโปรดจงเชื่อใจจะรับใช้อย่างเต็มที่
อย่างเต็มที
โปรดจะล่งคงเอาไว้ให้ดีจะรักษาประเพณีวัฒนธรรมอย่างทุ่มเท
จ้าจ้า
รอยยิ้มจากแฟนช่วยเป็นคะแนนสุดแสนเสน่ห์ลิเกกันตึมกันตึมลิเกสร้างความฮาเฮสุขส่วนเสไม่สร้างสา
กล้วยหอมมาแล้วนะจ๊ะ
ครูแจ็คใจจริงจะไม่ทอดทิ้งสินไทยหมดท่า
ไม่หมดค่า
ให้คงอยู่ผู้ความศรัทธาพร้อมกับเสียงเฮฮาเมื่อเวลาแสดง โฮเล่ น้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวรับรองว่าแกร่ง
ว่าแก
ไม่มีสลดเมื่อยลาอ่อนแรงท้าชมกันยันแจ้งจะแสดงให้ถึงใจ กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ก้มกราบคุณน้าคุณนายกราบไว้กลางวางใจจากประคนชัยบุรีรัมย์ รอยยิ้มจากแฟนช่วยเป็นคะแนนสุดแสนเสน่ห์ลิเกกันตึมกันตึมลิเกสร้างความฮาเฮสุขส่วนเสไม่สร้างสาครูแจ็คใจจริงจะไม่ทอดทิ้งสินไทยหมดท่าให้คงอยู่ผู้ความศรัทธาพร้อมกับเสียงเฮฮาเมื่อเวลาแสดง น้ำหนึ่งใจเดียวเหมือนเชือกมัดเกลียวรับรองว่าแกร่งไม่มีสลดเมื่อยลาอ่อนแรงพาชมกันยันแจงจะแสดงให้ถึงใจ
กล้วยหอมบรรจงศิลป์ศิลปะติดดินศิลปินอีสานใต้ ผมกราบคุณนาคุณนายกราบไว้กลางวางใจ
จากพระคนชัยบุรีรัมย์ให้ ดูลิเกท่านนำอากิลุย เฮ้ เฮ้ อากิลุยเฮ้ เฮ้ เอ้าเฮ้เฮ้
หมอยเด้อแม่เด้อ
อือ อือจ้า จ้า จ้า
มาแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า
จ้า อืออือจ้า พบกันได้ครับบ้านบุจระเข้มากประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จ้า เฮ้
ไม่รักไม่ว่าละผมมากก็ต้องไหวออกมาแล้วดาวร้าย เล่นแล้ว ไม่รักไม่ว่าละผมมากก็ต้องไหวนี่แหละดาวร้ายออกกันมาแล้วไม่ยอพระกาโชไม่ยาพระแก้วผมออกมาแล้วแก้มใส ไม่รักก็ช่างได้โปรดนั่งชมก่อนอย่าหนีไปนอน โลกหน้าไม่ชอบมาไฟโชแม่ใบพุทธาอย่าเพิ่งหนีหน้าผลักใส ลิเกในโรงหากตัวโกงไม่มีลิเกในโรงหากตัวโกงไม่มีแล้วพระเอกมันจะตีกับใคร มองกระดานหรือจะสู้มองครูสาว มองดวงดาวหรือจะสู้ครูตาหวาน มองขาครูดีกว่าดูกระดาน มองนานๆแทบจะบ้าเพราะขาครู ชีวิตของเราณบัดนี้เป็นเศรษฐีใหญ่อยู่ภายณหมู่บ้านเป็นคนปล่อยเงินกู้มีน้องชายเป็นข้าราชการโดยที่เรานั้นไม่เคยเกรงกลัวกฎหมายหรือเรียกได้ว่าเราคือผู้ทรงอิทธิพลประจำท้องที่ยังไม่มีเมียตั้งแต่เกิดมา ตอนนี้มีลูกน้องอยู่ด้วยกันสามคนนั่นก็คือไอ้กล้วยและ ไอ้กลีนพร้อมด้วยโชเช ปานชนีแล้วเมื่อไรมันจะมาขึ้นเฝ้าอ๋อมันจะมาหาเรา นั่งรอมันต้องนานกล้วยเอ้ย
เออ
เออไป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 
มาแล้วมาแล้วเศรษฐีโอ
เอ้้ย
ย สวัสดีครับผม
เอามึงได้เห็ด
สวัสดีเศรษฐี
โอ้เอาเห็ดมาฝากกู
เห็ดที่ไหน
เอานึกว่าเห็ด
ไม่ใช่เฮด
ไปเก็บเงินกู้มา
เอาทำไมล่ะ
เขาไม่มีเงินเลยยึดโคมไฟมา
โอ้ ยึดกระทั่งโคมไฟบ้านเขา
เออ
กูนึกว่าเห็ด
ไปไม่เสียเที่ยวไง
อ๋อไม่เสียเที่ยว
อืม
ต้องได้ติดไม้ติดมือกลับมา
เออก็กูอะไรที่พอเอามาได้กูยกมา
ดีมาก เออทำไมมึงไม่ยกโอ่งมังกรมาด้วย
เออ
กูยกไม่ไหวแม่งทันที
อย่าเลิกมันรู้
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาเลย เอาสิ ยึดให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กล้วย
เดี๋ยวมึงเพิ่งตื่นหรือเปล่าไอ้กล้วย
ไม่ใช่มันเพิ่งตื่นมัน
ก็พ่อแม่กูอะติดหนี้เศรษฐีเลยต้องยกกูมาเป็นขี้ทาสบริวารไง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเอา
เอายึดเลยสิ
แสดงว่าเอาไอ้กล้วยมาขัดดอก
ไปยึดพ่อแม่แม่ฉันมาอยู่ด้วยเลยในบ้าน
โอ้ไอ้นี่เก็บกดมาเลยเว้ยเนาะ
เข้าใจไหม
โอ้ย
เออ
ระวังเศรษฐีระวัง
เอาอย่างนี้แล้วกัน กูจะพาพวกมึงนั้นมุ่งหน้าไปเก็บหนี้แต่กูอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนจดบัญชีในการ ทำบัญชีครั้งนี้
ไอ้กล้วยนั่นแหละครับ
กูไม่ได้โจทย์ไอ้โชเชเป็นคน
โอ้ยช่วยเจ๊
เออ
ดูแล
บอก
มึงก็ฟังกูก่อนสิ
โอ้โอ้โอ้
กูเป็นคนที่ขู่บังคับเขา
โอ
ฮะ
้
จริงนะ
เป็นจิโกใหญ่
เป็นจิโกใหญ่เอา
เออ
อืม
เอาเลยเนาะ
มีใครบ้าง
ไอ้รายหลักๆเลย
เออ
ผมจำมาได้
อืม
รายหลักมียายลำเพย
ยายลำเพยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยายลำเพย
ฮะ
จำได้แล้ว
ยายลำเพยติดหนี้มายืมไป ห้าพัน บาทสองปีไม่ได้จ่ายทั้งต้นทั้งดอก ห้าหมื่น บาทแล้วครับผม
ฮะ ห้าหมื่นบาท
อืม
น้อยแน่
ห้าหมื่นแล้ว
ติดหนี้ห้าหมื่นบาท เอาอย่างนี้ละกัน
เอายังไง
เอายังไง
กูจะพาพวกมึงนั้น ไปบ้านยายลำเผยถ้ายายลำเผยไม่มีเงินใช้หนี้ห้าหมื่นบาทมึงรื้อสังกะสีกลับมาให้กูเข้าใจไหม
โอ้
โอ้เศรษฐีไปด้วยนั่นแหละ
เออ เศรษฐีเอาสังกะสีเขาไม่ได้
ทำไมวะ
บ้านยายลำเพยมุงหญ้าคา
อ๋อเหรอเออยาคากูก็เอาเพราะฉะนั้นแล้วไป
เขาไม่มีไม่มีโอ้ละเอียดละเอียด
มุ่งหน้าไปบ้านยายลำเผยถ้ายายลำเผยไม่ยอมใช้หนี้กูจะจับยายลำเผยทำเมียกูไป
เชิญ เศรษฐี
ไปไปเพื่อน
มาไอ้กล้วยมา
หลวงเกรียงฤทธิไกร หัวใจกล้า รับใช้ ราชาปกเกต เฝ้าคอยพิทักษ์ รักษาประเทศ ไม่ให้ มีเหตุหักโหม ใครมายามลู ขอสู้แค่แหลก นำร่างเข้าแลกขับไล่ ยอมถวายตัวไม่กลัวตายไม่ยอมให้ใครมาข่ม เพื่อแดนดาว เจ้าแผ่นดิน ขอสู้แค่สิ้น เลือดโสม ณบ้านพักเรือนประธานหลังนี้ ตัวของเราเองมีชื่ออยู่แล้ว ว่าหลวงเกรียงฤทธิไกร คอยรับใช้แด่องค์กษัตริย์พระเจ้าเสือ พระองค์ท่านนี้เป็นองค์กษัตริย์ที่มีใจเด็ดเดี่ยว คิดสิ่งใดทำสิ่งนั้น ตัวเราเองเป็นข้าราชการทหารชั้นผู้ใหญ่ คอยรับใช้พระองค์ท่านมาช้านาน แต่เดิมทีนี้ ตัวฉันเองหลวงเกรียงฤทธิไกร มีเมียรักอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือคุณหญิงลำเพย พร้อมกับลูกอีกหนึ่งคน แต่ทุกๆวันนี้ คุณหญิงลำเพยได้หนีจากฉันไป เพราะด้วยความเข้าใจผิดของเธอ เธอนั้นได้เข้าใจฉันว่า ฉันเองไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย จึงได้หอบลูกนั้น หนีออกจากฉันไป ทุกๆวันตามหาเธอไม่เคยเจอเลย และในวันนี้ ได้ข่าวว่าที่บ้านทุ่งประจันตคาม ได้มีเศรษฐีหน้าเลือด ปล่อยเงินกู้คอยข่มขู่ชาวบ้าน พระองค์ท่านพระเจ้าเสือ ได้ยินข่าวนี้มาจึงรับสั่งให้เราเอง ไปสืบข่าวดูสิว่าเศรษฐีหน้าเลือดคนนั้น มีข้าราชการคนไหนคอยหนุนหลังอยู่ หากแม่แม้นจับได้ เราเองจะเป็นคนปราบปรามครั้งนี้เอง ว่าเพิ่งทางไป เงยเงยไม่ได้ทางเออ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  มุ่งหน้าไป เออเออเออเอยไม่ได้ทาง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
คนเราเลือกเกิด กันไม่ได้ ไม่ว่าใคร ก็ดี บางเกิดมาจน บางคนมั่งมี ล้วนแต่วิธี กรรมเก่า ผมอยากเกิด แล้วตาย ไปเกิดชาติใหม่ อีกคราว
หัวโลกหนอ โลก ช่างแปลกกันแท้ๆทำไม หนอแม่ถึงเป็นเมียพ่อ ว่าโลกหนอโลกมันช่างแปลกกันจริงหนอ ทำไม หนอพ่อถึงเป็นผัวแม่ เอาโลกหนอโลกมันช่างแปลกกันแท้ๆทำไม หนอแม่ถึงเป็นเมียพ่อ ว่าพ่อฉันเกิด ขึ้นมา ฉันจึงบ้าบ้าบอบอ
นะ ถึงว่านะสิ
แปลก ไม่รู้ทำไมเกิดมาบ้าบ้าบอบอ
ก็เพราะมึงร้องอย่างนี้มึงถึงได้บ้าๆบอๆเนี่ย
กูว่าไม่ใช่หรอก
ทำไม
ที่กูบ้าบ้าบอบอสงสัยพ่อเป็นผัวแม่แม่เป็นเมียพ่อเลยกูบ้าบ้าบอบอ
นี่
ผมเองมีชื่ออยู่แล้วว่าเงียบยอยครับ มีเพื่อนคนหนึ่งมึงชื่ออะไรวะ
ฉันเองเนี่ยก็เชื่อแผนไง
เออไอ้เพนเป็นเพื่อนกัน
ลูกของแม่รำเพย
อืม
ตอนนี้เนี่ยแม่ก็ไม่สบาย ซ้ำฉันเองเนี่ยก็ยังมีเมียชื่อว่าพิมพ์ใจ นี่แกรู้หรือเปล่า
ทำไมเพื่อน
ฉันกับพิมพ์ใจเนี่ยเราทั้งสองคน ยากจนกันทั้งสองคน
เออ
ซ้ำยังมีแม่ที่ป่วยและตอนเนี้ยแม่ก็ป่วยหนักมากฉันน่ะไม่มีงานมีการจะทำคงจะต้องออกไปหางานทำแล้วล่ะ
ไอ้เพน มึงอะนะทำไมมึงรู้ว่าฐานะตัวเองยากจนมึงไปเอา เมียคนจนมันก็ยิ่งแต่จนทำไมมึงไม่หาคนร่ำรวยจะได้สบายตก
นี่
เป็นหนูถกทางข้าวสาร
ความรักน่ะมันขึ้นอยู่กับหัวใจ
เนี่ย
มันเลือกกันได้ที่ไหนล่ะ
เออก็เพราะอย่างนี้แหละกูถึงตามมึงมามาถึงในเมืองหลวงเพื่อมาหางานทำเนี่ยเพื่อน
เออเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะ เราถ้าเราไปด้วยกันเนี่ยครั้นว่าถ้าตกงานจะตกด้วยกันเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม เอาไงมึงเอาไง
แยกย้ายกันไปหางานทำ
เนี่ย
เออ
เอาถ้าถ้ามึงคิดดูให้กูไปคนเดียวแล้วมึงไปอีกคนหนึ่งมึงอะพอจะหางานง่ายมึงดูสภาพกูสิใครจะรับกูทำงาน มึงดูนี่คงยังเป็นเบาหวานระยะสุดท้าย
นั่นน่ะสิ
เอางี้เอางี้ หากแม้นมึงพูดมามันก็ถูกของมึงหากแม้นไปด้วยกันทั้งสองคน
ใช่
ถ้าหากว่าตกงานก็ตกทั้งสองคนเอางี้แยกย้ายกันไปหางานทำ
เออ แยกย้ายกันแล้วถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไงอีกสองเดือนไปเจอกันที่บ้านฉันฉันจะกลับไปเยี่ยมแม่ด้วย
เออสองเดือน เออกลับไปเจอกันที่บ้านนะหากแม้นมึงได้ดีอย่าลืมกูหากกูได้ดีกูจะลืมมึงโชคดีเพื่อน
เฮ้ย เราต้องไม่ลืมกูสิ
โชค ฮะ
ต้องไม่ลืมกู
อ๋อต้องไม่ลืม
เออ
เออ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 
อย่างนี้แยกย้ายกันออกไปเถิดนะ
โชคดี
ลากันไปไม่ใช่ใยไอ้เพื่อนยาอีกไม่นานหรอกนะ
สองเดือนเพื่อนสองเดือน
มาเจอกัน
สองเดือนเจอกัน
โชคดีนะเพื่อน ขอให้แกได้งานดีๆก็แล้วกัน
เออเออเออโชคดี
ภาย ในกระท่อม ท้ายทุ่ง ห่างจากเมืองกรุงแสนไกล ชีวิตของสาวชาวไพร ไม่น่ามีสาย มีสิว สาวมีได้เกิดใน กรง เห็นก็แต่ทุ่ง ไผ่เที่ยว ณที่หมู่บ้านทุ่งประจันตคามแห่งนี้ ตัวของสาวเอง ก็มีชื่ออยู่แล้วค่ะว่าพิมพ์ใจ พิมพ์ใจคนนี้มีผัวรักแล้ว นั่นก็คือพี่แผน เราทั้งสองคน อยู่กินกันด้วยความรัก เพราะเราทั้งสองคนนั้นไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไร แต่ทว่าคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดเห็นทีคงจะเป็นแม่ลำเพย ตอนนี้แม่ลำเพยกำลังอาการทรุดหนัก แม้แต่เงินที่จะซื้อยาให้กับแม่ก็ยังไม่มี ตอนนี้พี่แผน พี่แผนพร้อมกับพี่เย็บยอย ได้ออกไปหางานทำภายในเมือง ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงจะได้งานทำหรือไม่ แต่ก็เอาเถิด สิ่งที่พิมพ์ใจคนนี้นั้นต้องทำนั่นก็คือไปดูแลแม่ลำเพยตอนนี้ก็สายได้เวลาแล้วจะไปดูแม่ลำเพยจะดีกว่า ไม่รู้ว่าเมื่อวันใด ที่ฟ้าดินนั้นจะเปิดทาง ให้ชีวิตของพิมพ์ใจกับพี่แผนคนนี้ได้ลืมตาอ้าปากได้บ้าง แต่ก็เอาเถอะค่ะ ชีวิตคนเราไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไป เราเกิดมามีชีวิต ชีวิตลิขิต ชะตา มีดวงใจไขว่คว้า ไขว่คว้าเอามาสร้างตน เราจะต้องทำดี จะต้องทำดี ให้มี เหตุผล คนต้องรู้คุณคนจะยากจะจร ก็คนเหมือนกัน เป็นห่วงแม่ลำเพย พิมพ์ใจคนนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงได้ ทำได้ดีที่สุด ก็คงแค่ได้ดูแลและให้กำลังใจพี่พิมพ์พี่แผน มีแผ่นดินที่อาศัย อาศัยร่วมใจ ร่วมมือ เราคนไทยไม่ใช่หรือ ไม่ใช่หรือเป็นสื่อสัมพันธ์ เราจะต้องรักกันจะต้องรักกันมีวันสิ่งใด ยามเมื่อชาติมีภัยร่วมแรงร่วมใจ ต้านภัยกับโจร รีบไปหาแม่ลำเพยจะดีกว่า
แม่ลำเอ๋ยแม่ลำเพย สุดที่เจย ตัวข้า ชีวิตมีกาม เกลือลายชีวิตแม่สายการดา นึกถึงอดีต ที่พ้นกันแม่สุดเอื้อนอันตัวข้า จะโทษใคร แล้วนี่ว่าชีวิตแม่แก้วตา ให้คิดถึงอดีตเรานี้ผัวคนดีของข้า
អាគេខំយកមកទូណា
คงสิ้นยาใจ แล้วผัวพี่ จบกันชาตินี้ เธอการดา ภายในกระท่อมหลังน้อยๆแห่งนี้ ฉันเอง มีลูกชายนามว่าเจ้าแพน ลูกสะใภ้ ที่แสนดีให้นามว่าพิมพ์ใจ ฉันชื่อว่ายายลำเพย อดีตที่ผ่านพ้นมา ฉันเคยมีบ้านหลังใหญ่โต มีสามี รับใช้ราชการอยู่ภายในเมือง ให้นามว่าหลวงเกียงฤทธิไกร แต่เขา กลับมีเมียใหม่ ฉันรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเหลือเกิน
แม่ แม่จ้า
พิมพ์
พิมพ์ใจไหว้จ้ะแม่
พิมพ์ พิมพ์ใจของแม่
แม่
แม่โชคดีเหลือเกิน ถึงแม้ว่า บ้านแม่ จะไม่ใหญ่โต แต่แม่มีสีสะใภ้ที่ดี ตอนนี้ แม่น่ะเปรียบเสมือนไม้ใกล้ฝั่ง จะตายวันตายพรุ่งวันไหนแล้วก็ไม่รู้
แม่จ๋า แม่อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ พิมพ์รู้ พิมพ์รู้ว่าแม่กำลังทุกข์ใจ แม่กำลังกังวลใจ แม่อดทนรอหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้พี่แผน กำลังออกไปหางานทำเพื่อจะหาเงินมาซื้อยาให้กับแม่
พิมพ์
พิมพ์เชื่อว่าแม่ต้องหายนะแม่นะ
โลกใดเลยจะสู้เจ้าโลกหัวใจ โลกภายในใจของแม่ แม่คิดว่า ลมหายใจดีคงจะเป็นลมหายใจครั้งสุดท้ายของแม่
แม่
พิมพ์ต้องสัญญา ว่าพิมพ์จะอยู่เคียงข้างเจ้าเพนมันนะลูก
แม่อย่าได้หวั่นใจไปเลย พิมพ์สัญญาจ้ะแม่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พิมพ์จะอยู่เคียงข้างแม่กับพี่แผน แม่อย่าเพิ่งคิดมากไปเลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่